เสียงคนแถวนี้
มีนะดีบูระวัง
หน้าผมตัวหนึ่ง
ได้ยัง
ยัง ดาวละ
ตัวมาอีกใช่ป่าวะ
หน้าผม ดาว จะไปตู้หรอ
ดีบูมีซองยาว ได้ยัง
ยัง เดี๋ยวไปเก็บ
ข้างล่าง
ได้ละสองยาว
เออ ดีกว่าไป โอ้โหปืนแม่งอย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนมันอยู่ข้างล่าง
แล้วมันมีตัวนอน ซ้ำ ข้างบนหลังคา มาแล้ว มีอีกมั้ง ไม่มีไม่มี
นี่นี่มันอยู่นี่ ดาวแล้ว เก็บของชิลเลยนะเอง เรียบร้อยฮะ
ปืนเองเองเองเหี้ยผมชอบเลย
damage สองจอกก่อนหนึ่งนะ ตึงนะปืนนี้
อืม นั่นไงนั่นไง รถพัง เป็นดิม
ต้นไม้อีกตัวหนึ่ง วิหลังยิง
มีอยู่ตรงไหนตัว
แม่งปืนอะไรวะ เรียก
เรือ
ยิงเกือบตายบ้าเอ้ย
ดาวดาวดาว
สวย ตายเรียบร้อย อ่า เข็มฉีดยาผมมา นี่ไง จะมาตุยเหรอ อ้าว นี่ไงมาดิ หัวทุกตัว
เวอร์เวอร์เวอร์
ของจริง หวานเจี๊ยบนะฮะ ปาดามปั๊มปั๊มบ้าเอ้ย โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ใครแม่งยิงวะ ไงหัวแตกเลย ห้ำ ไม่คมพออย่าหาสะกิดนะครับน้อง
ดาว สวยมีตัวหนึ่ง
สามนัดล่วง ดาวหนึ่งละ
ตายเลยตายเลย
อันนี้ยังดาวอยู่นะ
ที่แม่งไม่ไหวว่ะ แม่งเอ๋อดี
ล่างเลยอะ วงแรงว่ะ ไปดีกว่า วิ่งผ่ากลางเลยนะครับ ถึงเร็วแน่นอนทุกคน เตอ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 
ไปวิ่งอยู่บ้านเขียวซ้าย
หวานเจี๊ยบ เอามันเลยฮะ
วิ่งเต็มเลย
ดาว
เราอีกบ้านเขียวข้างหน้านี้มี
โอเค มันยิงกับใครไม่รู้อ่ะ
ดาว
อุ้ย ผมล็อกดาวเฉยเลย งงเลยนะฮะ
แนวข่าวเหรอ
โดนเนิน
<laughs> เม็ดเดียว
<laughs> หวานเจี๊ยบเลย
ปืนมันแรงโทษทีฮะ
จริง เอ ดับเบิลยู เหมือนเขาลด damage ปะ บางทียิงนัดละร้อยอ่ะ ปกติมันต้องร้อยเจ็ดสิบ
ใคร ยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดกันด้วยนะทุกคน
จริงครับมวย ตึงไหมตึงครับ ตึงจนขาดอ่ะพี่คอนโด
ตอนนี้ต้องแชมป์แล้วปะ
จริงครับ ตอนนี้ต้องแชมป์แล้ว
จะบอกยี่สิบสี่ลูก
มีคนลงล่มนะ ใครจะได้ตัวนี้
ไม่มี อ้าวยิงยังเยอะไอ้โม่ให้เอเดีย
เสร็จโมโม่วะ
อุ้ยร้อยแปดสิบเจ็ดยิงไม่เจ็บเลยเหรอ
ผมยิงไปยี่สิบอ่ะ
เฮ้ยบนหลังคาบ้านเอลมี ยืนห้าวจังไว้สัตว์เอาแม่งล่วงก่อน แม่งโดดละ ดาว
ไหว โอ้สามตัวเลยตรงนั้น
บ้านโรงพยาบาลมี
เตอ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  ไอ้หลังยิง บนบ้านกลางมีนะสองตัว บ้านกลางดาวหนึ่ง เอ้ย
ขึ้นบ้านเลยดิบุ๊กขึ้นบ้านเลย จะไปชุบกันยัดยัดยัด ยัดเลยยัดเลยยัดเลยดัก
เชื่อกับดักระเบิด
ดาวไอ้นั่นโดด
มีคนขึ้นมา เฮ้ยมีคนมาไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบปีชุบตัวเองอยู่เล่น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 
บุ๊
ดาว
ปัญญานะ
ดาว
ตาสองเลยปะ
ใช่
เฮ้ยเวอร์
ก็มาดิครับ
มาเลย
นี่มีชุบตัวเองแม่งดีว่ะชอบ ไม่ต้องเป็นภาระให้ทีมชุบนะฮะ <coughs>
มีโดนไหม
มีอยู่แต่เปิดไม่ได้ว่ะ
บนบ้านโรงพยาบาลมี
ไปยืนค้ำหน้าดีกว่า
หัวแตกไอ้สัตว์
เอ่อรั้วบ้านไม้ บ้านไม้ เฮ้ย เกือบดาวนั่นน่ะ
ออกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิน้อง
สวย สองตัวสุดท้าย
ไปอยู่ในห้องน้ำ
อืม
เคียวโผล่เนี่ยเห็นไหม โอ้โห
เรียบร้อย เม็ดเดียวอยู่
คนละเม็ด
จริง
ผมว่าแม่งเนียนในบ้านเขียว นี่ไงซ้ายมือ
เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย
แชมป์มาครับน้องๆ สี่ต่อสอง
เฮ้ย
นะครับผม
เวอร์จัดอ่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
ก็พอดีแบบว่าได้คลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
จริง
โอ้โห
ไป ลุยกันต่อนะฮะสี่สอง
มันเดือดจัด
แบบตึงๆนะครับ พี่คนดู มีส่วนในทางทฤษฎีเลย